ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าโลกของเราไม่มีแผ่นดินมีแต่น้ำน้ำสีน้ำเงินสุดลูกหูลูกตา นี่คือโลกในอีกไม่นานข้างหน้าน้ำแข็งขั้วโลกละลายหมดแล้วเมืองชายฝั่งหายไปหมด มนุษย์ต้องปรับตัวเราไม่มีทางเลือกพื้นดินกลายเป็นความทรงจำเราอาศัยอยู่ใต้เกลียวคลื่นในเมืองที่ส่องประกายระยิบระยับปกคลุมด้วยโดมป้องกันชีวิตเปลี่ยนไปแต่เราก็ยังอยู่รอดเราสร้างโลกของเราในใต้มหาสมุทรสร้างที่อยู่อาศัยเพาะปลูกอาหารและสร้างวิธีใหม่ๆในการดำรงชีวิตทะเลที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศัตรูตอนนี้กลายเป็นบ้านของเรานี่คือเรื่องราวการเอาชีวิตรอดของเราเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความทรหดของชีวิตและเป็นคำเตือนเพราะอนาคตยังคงไม่แน่นอน มหาสมุทรนั้นกว้างใหญ่และโหดร้าย การสร้างสิ่งต่างๆใต้น้ำเป็นความท้าทายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เราใช้วัสดุขั้นสูงโดมใสที่แข็งแรงที่สามารถทนต่อแรงดันมหาศาลได้ ข้างในนั้นชีวิตยังคงดำเนินต่อไป ฟาร์มไฮโดรโปนิกผลิตอาหารสาหร่ายถูกเพาะปลูกเพื่อเป็นพลังงาน เรากำลังเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมหาสมุทร ไม่ใช่แค่เอาชีวิตรอด แต่เติบโตงอกงามเมืองของเราเชื่อมต่อกันรถรับส่งใต้น้ำขนส่งผู้คนและเสบียง เครือข่ายการสื่อสารเชื่อมโยงกันทั่วพื้นมหาสมุทรเราเป็นชุมชนโลกที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยการดำรงอยู่ใต้น้ำ แต่ชีวิตใต้น้ำก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความท้าทาย การกัดกร่อนแรงดันและภัยคุกคามจากการรั่วไหลเป็นอันตรายที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เราต้องคอยระมัดระวังมหาสมุทรต้องการความเคารพ หลายชั่วอายุคนผ่านไปร่างกายของเรากำลังเปลี่ยนแปลง ปรับตัวให้เข้ากับชีวิตใต้เกลียวคลื่น เราเรียกตัวเองว่า อความอร์ฟปอดของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถดึงออกซิเจนจากน้ำได้ดวงตาของเราพัฒนาขึ้น ทำให้เรามองเห็นได้ดีขึ้นในแสงสลัวของมหาสมุทร พังผืดระหว่างนิ้วมือและนิ้วเท้าช่วยในการว่ายน้ำ ผิวของเรานุ่มนวลและเรียบเนียนขึ้น ช่วยให้เราเคลื่อนที่ผ่านน้ำได้อย่างง่ายดาย เรากำลังกลายเป็นหนึ่งเดียวกับมหาสมุทร แต่บางสิ่งยังคงไม่เปลี่ยนแปลง จิตวิญญาณของเราความเฉลียวฉลาดของเราความมุ่งมั่นที่จะอยู่รอดของเรา สิ่งเหล่านี้คือคุณสมบัติที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ และคุณสมบัติเหล่านี้จะคงอยู่ไม่ว่าจะอยู่ในระดับความลึกใดก็ตาม ความลึกลับแห่งห้วงลึกมหาสมุทรเต็มไปด้วยความลึกลับในส่วนลึกความลับซ่อนอยู่ เราสำรวจซากเรืออับปาง ซึ่งเป็นเศษซากของโลกเบื้องบนเมืองที่สาบสูญถูกกลืนหายไปโดยกระแสน้ำที่สูงขึ้น เราพบสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หมึกยักษ์แมงกะพรุนเรืองแสงปลาที่เรืองแสงในความมืดมหาสมุทรเต็มไปด้วยชีวิต ซึ่งส่วนใหญ่ยังไม่เป็นที่รู้จัก เราศึกษาสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เรียนรู้ความลับของพวกมันไขความลึกลับของส่วนลึกมหาสมุทรคืออดีต ปัจจุบันและอนาคตของเราเราเพิ่งเริ่มเข้าใจความลึกของมัน แต่ส่วนลึกก็มีอันตรายเช่นกัน สิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นซุ่มซ่อนอยู่ในความมืดแรงดันที่สามารถบดขยี้มนุษย์ได้ในทันที มหาสมุทรนั้นทั้งสวยงามและน่ากลัว เราสำรวจด้วยความระมัดระวัง คำเตือนจากห้วงลึกเราปรับตัวให้เข้ากับโลกที่ไม่มีแผ่นดิน สร้างเมืองใต้เกลียวคลื่นกลายเป็นหนึ่งเดียวกับมหาสมุทร แต่เรื่องราวของเราเป็นคำเตือน เตือนใจถึงสิ่งที่เรากำลังจะสูญเสีย ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นเป็นหายนะ เป็นผลมาจากการกระทำของเราเอง เราเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนตอนนี้เราต้องเผชิญกับผลที่ตามมา แต่จากเถ้าถ่านของโลกเก่าโลกใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น โลกแห่งการปรับตัวนวัตกรรมและความยืดหยุ่นขอให้เรื่องราวของเราเป็นบทเรียน เป็นเสียงเรียกร้องให้ลงมือทำปกป้องโลกของเราก่อนที่จะสายเกินไป มหาสมุทรคือบ้านของเราในตอนนี้ ให้เราทำให้แน่ใจว่ามันยังคงเป็นสถานที่แห่งชีวิต ความงามและความมหัศจรรย์